ปรากฏการณ์เอลนีโญนี้มันจะเกิดกระแสลมเปลี่ยนทิศครับ เป็นผลให้มีโอกาสที่จะเกิดการทำสถิติใหม่ของอุณหภูมิโลก ภัยแล้งกระทบต่อทุกอุตสาหกรรมจริงๆ โดยเฉพาะภาคเกษตรที่จะกระทบต่อ GDP อย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ เพราะว่า GDP ปีนี้เราคาดการณ์ว่าประมาณ 3% กว่าๆ ลบไป 0.2 จากเรื่องของเอลนีโญเลยนะ แต่ในระยะยาวคำถามสำคัญก็คือเอลนีโญจะรุนแรงแค่ไหน เพราะนั่นหมายถึงอนาคตการส่งออกข้าวและปากท้องของคนไทยด้วย
The Secret Sauce. Climate Action.
What's your secret?
6 ปีของ The Secret Sauce เรากำลังจะมีงานใหญ่ที่สุดตั้งแต่เราทำรายการมาครับ นั่นก็คือ The Secret Sauce Summit 2023 อีเวนต์สำหรับผู้ประกอบการและนักธุรกิจที่ใหญ่และครบที่สุดในประเทศไทยครับ กับธีมปี 2023 Infinite Growth ธุรกิจพุ่งทะยานในความเปลี่ยนแปลง อีเวนต์เดียวที่คุณจะได้เจอกับ conference เจาะลึก Insight อัปเดตทุกเทรนด์ธุรกิจของปี 2024 ครับ ไม่ว่าจะเป็นเทรนด์เศรษฐกิจ เทรนด์กลยุทธ์ เทรนด์การตลาด เทรนด์เทคโนโลยี เทรนด์บริหารคน เทรนด์ความยั่งยืน พร้อมแจกฟรี framework ที่เอาไปปรับใช้ได้จริง อย่างที่ 2 ครับ จะมีการแชร์เคสความสำเร็จจากผู้บริหารผู้ประกอบการนักธุรกิจตัวจริงทำจริงสำเร็จจริง เจ็บจริง แชร์จัดเต็มแบบไม่มีกักนะครับนอกจากนั้นครับยังมีเวิร์กช็อปนะครับในการ upskill ผู้ประกอบการศตวรรษที่ 21 เป็น Expertise Room ครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของคาร์บอนเครดิต เรื่องของควอนตัมเรื่องของ Data เรื่องของกฎหมาย เรื่องของ IPO และอีกหลาย ๆ เรื่องราวเพื่อติดอาวุธเสริมทักษะให้กับคุณครับ นอกเหนือจากนี้ยังมีตลาดนัดครับ ตลาดรวมทุก solution ของ SME หรือว่าผู้ประกอบการโดยเฉพาะ ผมเรียกมันว่ามันคือ B2B Marketplace ทุก solution ที่คุณอยากได้ในการทำธุรกิจคุณกำลังตามหาอะไรอยู่ ตามหาเรื่องของเทคโนโลยี ตามหาเรื่องของ Finance ตามหาเรื่องของ Enterprise Solution Branding and Marketing People and Workplace รวมไปถึง CEO Lifestyle กินดื่มเที่ยวมาที่นี่ครับ เป็น Networking Lounge ครับ สร้าง partner ปิดดีลหรือว่าหา community ในการทำธุรกิจของคุณกว่า 3,000 คนครับ ที่จะมาเจอกันที่นี่ งานจัดขึ้นวันเสาร์และอาทิตย์ที่ 9 ถึง 10 กันยายน 2566 จัดเต็มครับ ตั้งแต่เช้าจดเย็น ณ Ballroom Hall 12 ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ครับ ซื้อบัตรได้แล้วครับวันนี้ราคา Early Bird ครับ 2,990 บาท ไม่ขายครับ ขายเพียง 1,990 บาท ถึงวันที่ 20 สิงหาคมนี้เท่านั้นที่ 10 Event ครับ แล้วพบกันนะครับกับงาน The Secret Sauce Summit 2023 ครับ เอลนีโญวิกฤตภัยแล้ง วิกฤตโลกร้อน โลกรวน กระทบเศรษฐกิจไทยกว่า 36,000 ล้านบาทครับ วันนี้ต้องกลับมาคุยกันเรื่องของ climate change เรื่องของวิกฤตสภาพภูมิอากาศกันอีกครั้งหนึ่ง เอาแบบระยะสั้นเลยนะ เอาครึ่งปีหลัง 2566 ครับ เพราะว่ามันกำลังจะเกิดปรากฏการณ์ที่หลายคนคุ้นชื่อครับ เป็นเพลงของคุณทาทายังใช่ไหม เอลนีโญจะรุนแรงกว่าครั้งก่อนหรือไม่ จะกระทบกับภาคเศรษฐกิจมากน้อยแค่ไหน ประเทศไทยจะรับมือกับสิ่งนี้อย่างไร ตอนนี้สื่อมวลชนทั้งไทยและเทศ รวมทั้งภาคธุรกิจ ภาคเกษตร เริ่มออกมาเตือนแล้วนะฮะว่า เรื่องของเอลนีโญมีผลกระทบต่อเศรษฐกิจไทยมากจริงๆ ในครึ่งปีหลังนี้ มันจะทำให้เราขาดน้ำครับ น้ำเป็นหัวใจสำคัญของภาคเกษตรมากๆ ก็จะทำให้เกิดสิ่งที่กระทบต่อเศรษฐกิจมากมาย รวมทั้งกระทบกับพวกเราด้วย เพราะสุดท้ายเราก็ต้องไปซื้อสินค้าถูกไหม อุปโภคบริโภคต่างๆ เพราะฉะนั้นเราจะมาลองดูกันครับว่ามันกระทบอย่างไร และเราจะมีวิธีการรับมืออย่างไร อันดับแรกไปที่มันคืออะไรก่อนครับกับเอลนีโญเนี่ย ELNINO เนี่ยนะครับ หลายคนอาจจะพอทราบเนาะเราก็เรียนตั้งแต่เด็กๆ แต่ว่ามาทวนกันอีกครั้งหนึ่งนะฮะ เอลนีโญครับคือสภาพร้อนแล้ง 1 ใน 3 รูปแบบของสภาพอากาศที่โลกเนี่ยวนเวียนกันเป็นวัฏจักรครับ กับอีก 2 รูปแบบหลายคนอาจจะเคยได้ยินใช่ไหม neutral หรือว่าสภาพเป็นกลาง และอีกอันหนึ่งลานิญามีเอลนีโญก็มีลานิญาหรือว่าสภาพเย็นชื้น มีจุดเปลี่ยนหลักก็คืออุณหภูมิผิวน้ำตอนกลางของมหาสมุทรแปซิฟิก จะส่งผลให้เกิดการยกตัวของอากาศไม่เท่ากันใน 2 ด้านของมหาสมุทรจนส่งผลต่อภูมิอากาศไปทั่วโลก ปกติแล้วครับ ในมหาสมุทรแปซิฟิกเนี่ยนะครับจะมีกระแสลมที่เรียกว่า trade winds หรือว่าลมค้า พัดจากฝั่งตะวันออกแถบทวีปอเมริกาใต้ ไปยังฝั่งตะวันตกแถบเอเชียและออสเตรเลีย ก็คือจากตะวันออกเนี่ยมาสู่ตะวันตกนะฮะ โดยจะพัดเอากระแสน้ำอุ่นไปด้วยทำให้ระดับน้ำทะเลฝั่งเอเชียนั้นสูงขึ้น น้ำอุ่นที่ถูกลมค้าพัดมาก็จะระเหยกลายเป็นไอน้ำ เกิดพายุฝนพัดเข้าแผ่นดิน ก็เกิดเป็นฝนตกตามฤดูกาล แต่ปรากฏการณ์เอลนีโญนี้ มันจะเกิดกระแสลมเปลี่ยนทิศครับ มันกลับฮะ กลับกันเลย พัดจากฝั่งตะวันตกคือเอเชีย ไปยังตะวันออกก็คืออเมริกาใต้ทำให้กระแสน้ำอุ่นไหลไปทางทวีปอเมริกาใต้ บริเวณนั้นก็จะมีฝนตกหนักมากกว่าปกติ แล้วก็เกิดปัญหาน้ำท่วมขึ้น ในขณะที่ฝั่งนี้ครับเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ก็จะประสบปัญหาภัยแล้งและอาจจะมีไฟป่าตามมา เมื่อฝนย้ายฝั่งไป ก็จะเกิดความแห้งแล้งอย่างรุนแรง เกิดคลื่นความร้อน แล้วก็ไฟป่าเกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นในออสเตรเลีย อินโดนีเซีย และบางส่วนของเอเชียใต้
อเมริกากลางและตอนเหนือของอเมริกาใต้แน่นอนครับประเทศไทยเราก็โดนเรื่องนี้ไปด้วยจากที่เรานั้นมีที่ตั้งในฝั่งตะวันตกของมหาสมุทรแปซิฟิกนั่นก็คือปริมาณของฝนนั่นเองครับที่จะลดลงอย่างชัดเจนครับ คนที่ออกมาเตือนเรื่องนี้เป็นหลักนะครับคือองค์การ อุตุนิยมวิทยาโลกหรือว่า WMO ครับได้ออกมาเตือนว่ารัฐบาลทุกประเทศต้องเตรียมรับมือกับสภาพอากาศแบบสุดขั้วจากอิทธิพลของปรากฏการณ์เอลนีโญที่เริ่มต้นแล้วอย่างเป็นทางการและมีความเป็นไปได้ครับว่า 90% ครับปรากฏการณ์นี้จะอยู่ยาวไปจนถึง 2566 ปลายปีเลยทีเดียว ล่าสุดครับ CNBC เขาได้รายงานเรื่องนี้นะครับโดยเขาอ้างเลขาธิการ WMO ครับคุณแพทรี ตาลาสนะครับกล่าวว่าสิ่งเหล่านี้อาจจะส่งผลกระตุ้นให้เกิดความร้อนที่สะสมตัวมากขึ้นในหลายส่วนของผิวโลกทั้งที่เป็นแผ่นดินและมหาสมุทรเป็นผลให้มีโอกาสที่จะเกิดการทำสถิติใหม่ ของ อุณหภูมิโลกที่จะเพิ่มสูงขึ้นในปีนี้ซึ่งทางองค์การอุตุนิยมวิทยาโลกได้พิจารณาที่จะออกคำเตือนอย่างเป็นทางการไปถึงรัฐบาลในประเทศต่างๆให้เตรียมรับมือกับปรากฏการณ์นี้เพื่อจำกัดผลกระทบของเอลนีโญครั้งนี้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสุขภาพความเป็นอยู่ของประชาชนตลอดจนถึงระบบนิเวศและเศรษฐกิจนั่นเอง อุณหภูมิเฉลี่ยของโลกนั้นเคยแตะระดับสูงสุดเป็นประวัติการณ์ไปแล้วนะครับเมื่อปี 2016 จากแรงหนุนของเอลนีโญนี่แหละครับกับเรื่องของพฤติกรรมมนุษย์ก็คือเรื่องของการที่เราใช้พลังงานฟอสซิลแบบเกินความพอดีแต่เขาบอกว่าเอลนีโญครั้งนี้ 2023 อาจจะทำสถิติแซงหน้า 2016 ก็คือแซงหน้า 7 ปีที่แล้วได้โอ้อันนี้น่ากังวลนะครับทีนี้ถ้าเกิดสิ่งเหล่านี้ผลกระทบในเชิงตัวเลขมันเป็นอย่างไร ค่าครองชีพจะเปลี่ยนไปแบบไหนต้องให้สำนักข่าวที่เกี่ยวข้องกับเศรษฐกิจนะครับเขาได้ประเมินออกมานั่นก็คือบูมเบิร์กมีการเก็บข้อมูลในอดีตแล้วเขาพบครับว่าเอลนีโญเกิดขึ้นในครั้งก่อนๆเนี่ยนะฮะ เอาสถิตินะจะส่งผลลบต่อ GDP ไม่ว่าจะเป็นออสเตรเลีย อินเดียและอีกหลายประเทศที่อยู่ในเอเชียแอฟริกาและอเมริกาใต้เขาบอกว่าไอ้จากการที่มันมีอุณหภูมิที่สูงขึ้นผิดปกติในหลายพื้นที่ทั่วโลกจะก่อให้เกิดสถานการณ์อันแรกก่อนเลยคือฉุกเฉินด้านสาธารณสุขจากการขาดแคลนพลังงานที่มีความถี่มากขึ้นและผลผลิตทางการเกษตรครับที่มักจะผลิตได้น้อยกว่าความต้องการก็จะส่งต่อความเป็นอยู่ของเราอย่างแน่นอนไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ food security หรือความปลอดภัยด้านอาหารหรือแนวทางการรับมือกับอากาศที่มันร้อนขึ้นมันก็อยู่ยากขึ้นนะครับ นักเศรษฐศาสตร์ประจำสำนักข่าวบลูมเบิร์กในอังกฤษนะครับได้ให้ความเห็นว่า เอลนีโญครั้งนี้มาได้ผิดที่ผิดเวลามากเลยฮะเพราะอะไรครับเพราะมันคือ polycrisis ครับปัจจุบันนี้ถามว่ามีวิกฤตไหมโอ้หลายคนบอกยังปาดเหงื่อกันไม่จบเลยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเงินเฟ้อ เรื่องของเศรษฐกิจถดถอย ยังมีเรื่องของสงครามอีก ประเทศไทยก็ความผันผวนทางด้านการเมืองอีก และตอนนี้มันยังมาเจอกับเอลนีโญอีก โอ้มาผิดที่ผิดเวลาเหลือเกิน เพราะว่าเอลนีโญมาถึงมันจะเป็นตัวกำหนดปริมาณสินค้าและบริการที่มีอยู่ในตลาด หรือว่าเรื่องของอุปทานก็คือ supply นั่นเอง นั่นหมายความครับว่าไอ้ตัวนี้เนี่ยอุปทานเนี่ยนโยบายธนาคารกลางต่างๆ จะไม่สามารถช่วยบรรเทาอะไรได้มากนักอันนี้น่ากังวลนะครับ เพราะปกติแล้ว นโยบายของธนาคารกลางเนี่ยมันจะดูเรื่องของอุปสงค์เป็นหลักถูกไหมกำหนดดอกเบี้ยอะไรต่างๆ แต่ตัว supply ปัญหาที่เกิดขึ้นเงินเฟ้อที่ผ่านมาเราก็ทราบดีมันเกิดขึ้นจากฝั่งนี้ แล้วถ้าเกิดว่ามันเกิดปรากฏการณ์เอลนีโญอีก โอ้โห ก็น่ากังวลนะครับ ลองดูภาพตามครับ อันนี้ทางสำนักข่าว The Standard Wealth เนี่ยนะครับทำขึ้นมานะว่า ประเทศที่จะเจอกับสภาวะการทำเกษตรและเศรษฐกิจโลกเนี่ยจะปั่นป่วนอย่างไรได้บ้างเนี่ย คนที่จะเจอแบบแห้งแล้งก็คือสีแดง บราซิล แอฟริกาตะวันตกและใต้ ออสเตรเลีย อินเดียในไทย เอาไทยก่อน เขาบอกว่าสิ่งที่เกิดขึ้นคือความเสี่ยงจากการขาดแคลนน้ำ สร้างความกังวลต่อผลิตผลทางการเกษตร เช่นข้าวน้ำตาลข้าวโพด แล้วก็จะกระทบแน่นอนครับ การบริโภคภายในประเทศและก็การส่งออกฮะ อินเดียครับเขาบอกว่าจะส่งผลต่อผลผลิตข้าว ฝ้าย ข้าวโพด ถั่วเหลืองครับ แอฟริกาครับตะวันตกและใต้ครับ โกโก้ ข้าวโพดที่ลดลง เราลองไปดูผลิตภัณฑ์หลักที่จะเกิดผลกระทบมากๆเลย ก็คือมันจะหายไปอ่ะ หรือว่ามันจะส่งผลกระทบทำให้มันไม่ออกผลผลิตตามฤดูกาลที่มันควรจะเป็นจากปรากฏการณ์เอลนีโญ กาแฟครับ ใครชอบกินกาแฟ อาจจะต้องเตรียมตัวกาแฟอาจจะแพงนะ ข้าว ข้าวโพด ถั่วเหลือง โกโก้ โกโก้ล่าสุดก็มีข่าวมาแล้วนะครับว่าแพงมากๆเลย กาแฟก็เช่นเดียวกันครับ มีข่าวออกมานะครับ เขาบอกว่าราคาเมล็ดกาแฟพันธุ์โรบัสต้าพุ่งทะยานไปสู่ระดับราคา 2,790 ดอลลาร์ต่อตันสูงสุดในรอบ 15 ปี โกโก้ครับสูงสุดอยู่ในระดับรอบ 7 ปีที่ผ่านมาประมาณ 3,200 ดอลลาร์สหรัฐต่อตันนะครับ ชิลีครับในอเมริกาใต้ก็เกิดผลกระทบนะครับ เป็นแหล่งผลิตทองแดงรายใหญ่ของโลกกว่า 30% อาจจะได้รับผลกระทบนี้ เพราะว่าฝั่งนั้นฝั่งอเมริกาใต้ก็คือโดนฝนใช่ไหมฝนสูงขึ้นเนี่ยจะเพิ่มความยากลำบากในการเข้าถึงแหล่งผลิต ก็คือฝนเข้าไปแล้วในเหมืองอ่ะมันก็ไม่สามารถที่จะเข้าถึงแหล่งผลิตทองแดงได้ และมันจะเกิดผลกระทบกับใครครับ โลกมันเป็น globalization โลก supply chain มันยาวมากขึ้น เมื่อเกิดกับต้นทางหรือว่าต้นน้ำก็คือฝั่งที่เป็น upstream เนี่ยสินค้าที่พึ่งพาทองแดงลองคิดภาพครับโอ้เพียบเลยนะ เอาง่ายๆ รถยนต์ คอมพิวเตอร์ ก็อาจจะส่งผลให้ราคานั้นสูงขึ้นได้ คือเงินเฟ้อที่เราโดนอยู่แล้วเนี่ย จากเรื่องราคาพลังงาน สงคราม รัสเซียยูเครนเนี่ยโอ้โห ตอนนี้กลายเป็นว่าจะเกิดผลกระทบเพิ่มขึ้นจากเรื่องของเอลนีโญอย่างเช่น ถ้าเมล็ดกาแฟเนี่ยนะบราซิลเวียดนามอาจจะโดนในเรื่องนี้ได้นะครับ มหาวิทยาลัยดาร์ตมัธครับทำการพยากรณ์ตัวเลขว่าความเสียหายของ GDP โลกจากเอลนีโญภายในปี 2100 เขาอาจจะมองไกลนิดหนึ่งนะ จะสูงถึง 84 ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐ ซึ่งถามว่ามันสูงแค่ไหน เขาบอกว่ามันคือมูลค่าอยู่ในระดับเดียวกันกับ GDP ของโลก 2020 ทั้งปีฮะความเสียหายที่จะเกิดขึ้นนะ โอ้โห นี่มันเยอะมาก ๆ เลย SCB EIC ครับ ประเมินนะครับว่าความเสียหายของไทยจากฝนแล้ง ปีนี้ 2023 จะอยู่ที่ประมาณ 40,000 ล้านบาท เนื่องจากน้ำอาจจะไม่เพียงพอต่อแหล่งเพาะปลูก เพราะฉะนั้นเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องเล่น ๆ นะครับ ตอนนี้ climate change ทำผลกระทบกับเราโดยตรงแล้วจริง ๆ
คุณผู้ชมครับ The Secret Sauce กำลังมองหา partner ทางธุรกิจ B2B ครับ มาร่วมออกบูธในงาน The Secret Sauce Summit 2023 กับธีมที่ชื่อว่า Infinite Growth ธุรกิจพุ่งทะยานในความเปลี่ยนแปลง อีเวนท์ที่ใหญ่และครบที่สุดสำหรับผู้ประกอบการในประเทศไทยครับ งานนี้ถ้าคุณมาออกบูธคุณจะได้เจอกับผู้ประกอบการและนักธุรกิจมากกว่า 3,000 ราย ที่เขากำลังมีความต้องการจะหา solution ทำให้ธุรกิจของเขาสามารถเติบโตได้อย่างยั่งยืน เตรียมพร้อมทั้งกองหน้าและกองหลัง ภายในงานครับ เราแบ่งออกเป็น 6 โซนด้วยกันตอบโจทย์ทุกธุรกิจครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเงิน Finance เรื่องของเทคโนโลยี Digital Transformation ต่างๆ เรื่องของ Enterprise Solution Solution ทุกรูปแบบ เรื่องของ Branding and Marketing เรื่องของ People and Workplace และเรื่องของ Lifestyle กินดื่มเที่ยวครับ สิ่งที่คุณจะได้จากงานนี้ครับ ถ้ามาออกบูธ โอกาสในการเข้าถึงลูกค้าใหม่ อัพยอดขาย ปิดดีลธุรกิจ โอกาสในการเพิ่ม engagement community ผู้ประกอบการและนักธุรกิจกว่า 3,000 ราย ระดับครีมทั้งนั้น โอกาสในการสร้าง brand awareness ให้คนรู้จักคุณมากขึ้น ตอกย้ำภาพลักษณ์แบรนด์ได้อย่างตรงกลุ่มเป้าหมายครับ งานจะจัดขึ้นวันเสาร์อาทิตย์ 9 ถึง 10 กันยายน ที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ครับ บูธเริ่มต้นขนาด2คูณ2เมตร 2 วันครับ ราคาเพียง 50,000 บาท พิเศษครับ บัตร Complimentary เข้างานฟรี ลงทะเบียนได้ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ 1 สิงหาคม 2566 ศึกษารายละเอียดเพิ่มเติมและลงทะเบียนเพื่อคัดเลือกบูธได้แล้วนะครับ เพียงสแกน QR Code ที่ปรากฏอยู่บนหน้าจอ หรือคลิกลิงก์ที่อยู่ใน description ทุกช่องทางของ The Secret Sauce และ The Standard แล้วพบกันนะครับกับงาน The Secret Sauce Summit 2023 ครับ
ลองไปดูเคสตัวอย่างบ้างดีกว่า เอาเป็นบริษัทบ้าง เมื่อกี้เราดูเป็นตัวผลิตภัณฑ์จะเป็นข้าวกาแฟโกโก้และลองเป็นบริษัทบ้าง มันจะได้เห็นภาพมากขึ้นนะครับ เอาเป็นเคสธุรกิจนี้หลายคนอาจจะชอบนะครับ เป็นเรื่องของน้ำเมาแล้วกัน แอลกอฮอล์นะครับ Diageo ครับ ก็ถือว่าเป็นบริษัทเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ยักษ์ใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งของโลกนะครับ กระทบครับ หลายคนงง เอ๊ะ เอลนีโญไปกระทบอะไรกับเรื่องของเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ ไปกระทบอะไรเกี่ยวกับเบียร์ ไปกระทบอะไรเกี่ยวกับสุรา กระทบอะไรเกี่ยวกับวิสกี้เนี่ย สิ่งสำคัญที่สุดครับ ที่จำเป็นมากๆกับการทำแอลกอฮอล์ คือ น้ำครับ น้ำถือว่าเป็นวัตถุดิบต้นทุนที่สำคัญมากๆวันก่อนผมมีโอกาสได้พูดคุยกับ ผู้ผลิตเครื่องดื่มชูกำลังรายหนึ่งของประเทศไทยก็พูดครับว่าน้ำนี่คือต้นทุนสำคัญมากๆของเขาถ้าไม่มีน้ำเขาก็ทำอะไรได้ยากถูกไหมฮะคุณไมเคิลอเล็กซานเดอร์ครับเป็นหัวหน้าด้านน้ำสิ่งแวดล้อมและความยั่งยืนด้านเกษตรของ Diageo เขาต้องมีหัวหน้าด้านความยั่งยืนเรื่องนี้เลยนะซึ่ง ต้องบอกอย่างนี้ครับว่าเขาผลิตหลายอย่างใช่ไหมแบรนด์เพียบเลย Johnnie Walker Smirnoff Guinness นะครับ Gordon's อะไรแบบนี้เนาะมีโรงงานผลิต 43 แห่งทั่วโลกระบุครับว่าขณะนี้โลกร้อนอย่างรวดเร็วบวกกับเรื่องของเอลนีโญพายุแห้งแล้งยาวนานผิดปกติสภาพอากาศที่แปรปรวนสิ่งเหล่านี้กำลังบีบให้บริษัทต่างๆเนี่ยไม่ใช่แค่ Diageo นะผู้ผลิตผมให้เดาอีกสินค้าอะไรที่ใช้น้ำเยอะมากๆเลยครับ แฟชั่นครับเสื้อผ้าครับ garment ครับเขาบอกว่ากางเกงยีน Levi Strauss ตอนนี้ก็กระทบมากๆหรือว่ากลุ่มธุรกิจอย่าง Whitbread ครับกลุ่มโรงแรมและร้านอาหารรายใหญ่ก็จำเป็นต้องมีกลยุทธ์ในการบริหารน้ำให้มัน efficient มากขึ้นบริหารน้ำให้น้อยลงมากที่สุด Diageo เองครับเขาบอกว่าตอนนี้จำเป็นต้องมีผู้ดูแลโครงการเพิ่มประสิทธิภาพการใช้น้ำในตุรกีและวางแผนระยะยาวในการลดการใช้น้ำภายในระยะเวลา 7 ปีเนื่องจากผลิตสุรานั้นต้องใช้น้ำมากกว่า 60% และการผลิตเบียร์ใช้น้ำมากกว่า 90% ขณะเดียวกันครับวัตถุดิบที่นำมาผลิตเป็นส่วนผสม ก็เช่น องุ่นเช่นข้าวก็ยังจำเป็นต้องพึ่งพาการชลประทานเพื่อการเพาะปลูก ทำให้การจัดหาน้ำมีความสำคัญอย่างมากในห่วงโซ่อุปทานของ Diageo ที่กังวลว่าจะไม่เพียงพอในอนาคตก็คือทั้งในแง่ของน้ำโดยตรงคือต้องใช้น้ำทำเบียร์ทำเหล้าแล้วก็น้ำในแง่ของเกษตรต่างๆที่จะเอามาเป็นส่วนประกอบสำคัญ คุณอเล็กซานเดอร์ย้ำว่าคุณสามารถอยู่กับโรงกลั่นหรือโรงกลั่นที่มีประสิทธิภาพมากที่สุดในโลกได้ก็จริงแต่ ไม่ช่วยครับมันไม่ได้ช่วยลดความเสี่ยงเลยถ้าเกิดว่ามันเกิดภัยแล้งและแม้ว่าเราจะมีกลยุทธ์ที่ดีที่สุดเราจะมีโรงกลั่นที่ดีที่สุดแต่เราก็รู้ด้วยครับว่าวิกฤตน้ำตอนนี้กำลังเป็นตัวเร่งที่อันตรายอย่างยิ่ง ทั้งนี้ครับในช่วง 3-5 ปีที่ผ่านมานะครับ Diageo เริ่มทำงานร่วมกับผู้ใช้น้ำนอกห่วงโซ่อุปทานเช่นเกษตรกรบริษัทสาธารณูปโภคอุตสาหกรรมขนาดใหญ่อื่นๆและรัฐบาลโดยให้ความร่วมมือสนับสนุนกฎหมายเพื่อป้องกันการขาดแคลนน้ำนั่นเอง สำนักข่าว BBC นะครับได้มีการรายงานผลกระทบนะฮะเรื่องของเจ้าเอลนีโญเนี่ยนะฮะก็เป็นเรื่องของมหาวิทยาลัยดาร์ตมัธเนี่ยนะฮะแล้วก็ คาดการณ์นะครับว่าปีนี้อาจจะทำให้เศรษฐกิจโลกเสียหายมากถึง 3.4 ล้านล้านดอลลาร์หรือว่า 2.7 ล้านล้านปอนด์อีก 5 ปีข้างหน้าแล้วก็ถ้าเกิดมองย้อนไปก่อนหน้านี้นะครับก็จะเห็นว่าภัยแล้งกระทบต่อทุกอุตสาหกรรมจริงๆโดยเฉพาะภาคเกษตรที่จะกระทบต่อ GDP อย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้นะฮะ แล้วเรามาดูเรื่องของประเทศไทยบ้างครับประเทศไทยมีข่าวออกมานะครับที่ บูมเบิร์กคาดการณ์นะเขาบอกว่าโมเดลเศรษฐกิจของพวกเขา เอลนีโญต่อ GDP อัตราเงินเฟ้อในประเทศต่างๆประเทศไทยอาจจะเห็น GDP ตัวเองหดตัวไป 0.2% และเงินเฟ้อเพิ่มขึ้น 0.7% เพราะเอลนีโญครั้งนี้ โอ้โหสูงนะเพราะว่า GDP ปีนี้เราคาดการณ์ว่าประมาณ 3% กว่าๆนะฮะ ลบไป 0.2 จากเรื่องของเอลนีโญเลยนะนี่คือบูมเบิร์กคาดการณ์มาหนึ่งในสินค้าส่งออกหลักของไทยก็คือข้าวจะได้รับผลกระทบเช่นกันคนที่ออกมาให้ข่าวเรื่องนี้คือคุณชูเกียรติโอภาสวงศ์ครับเป็นนายกกิตติมศักดิ์สมาคมผู้ส่งออกข้าวไทยให้สัมภาษณ์กับบูมเบิร์กบอกว่าเขาคิดว่าปริมาณข้าวที่ผลิตได้จะลดลงอย่างแน่นอนแต่ก็ไม่ถึงกับขาดแคลนฉะนั้นเขาคิดว่าปีนี้จะเป็นปีที่ผู้ขายมีอำนาจต่อรองทางการค้าที่มากขึ้นเนื่องจากมีการคาดการณ์ว่าข้าวที่ผลิตได้ทั่วโลกจะมีปริมาณลดลงจากปีก่อนถึง 5% ก็หลายประเทศก็เร่งกักตุนนะครับเรื่องของความมั่นคงด้านอาหาร อีกทั้งข้อมูลกระทรวงพาณิชย์ครับเผยครับว่าการส่งออกข้าวไทยเพิ่มขึ้น 18% ทั้งนี้ประเทศอย่างเวียดนามก็มีสัดส่วนการส่งออกไปสู่จีนและอินโดนีเซียเพิ่มขึ้น 70% และเกือบ 2,500% ตามลำดับนั่นเองนะครับคืออันนี้ก็เป็นข่าวที่บอกว่าแม้ว่าเอลนีโญจะกระทบเนี่ยแต่มันเหมือนสามารถต่อรองได้มากขึ้นเพราะว่าตัว supply ลดทำให้ผู้ผลิตแบบนี้เนี่ยก็สามารถที่จะต่อรองเชิงอำนาจได้ก็คืออำนาจอยู่กับคนที่ควบคุม supply ได้นั่นเองนะครับแต่ว่าสิ่งที่พูดถึงเมื่อกี้ครับมีนักวิเคราะห์นะครับเป็นนักเศรษฐศาสตร์อาวุโสครับคุณแซนมอร์แฮนตี้ครับนักวิเคราะห์ประจำสถาบันวิจัยข้าวระหว่างประเทศระบุครับว่าถึงแม้ว่าในระยะสั้นไทยจะส่งออกได้เพิ่มขึ้นอย่างเมื่อกี้ที่ให้ข่าวนะครับแต่ในระยะยาวครับคำถามสำคัญก็คือเอลนีโญจะรุนแรงแค่ไหน เพราะนั่นหมายถึงอนาคตการส่งออกข้าวและปากท้องของคนไทยด้วยก็คือในระยะสั้นคนควบคุม supply ก็ได้ประโยชน์ใช่ไหมแต่ระยะยาวเนี่ยเราไม่รู้เลยว่ามันจะเป็นอย่างไรถ้าเกิดว่ามันกระทบต่อผลผลิตที่ออกมานะครับเขาบอกว่าหากอุปทานข้าวไม่เพียงพอต่อความต้องการบริโภคของโลกปัญหาก็จะไปผุดอยู่ในราคาข้าวที่แพงขึ้นประมาณ 15-20% ด้วยนะครับทาง SCB EIC ประเมินเมื่อกี้ที่ผมบอกไปแล้วนะครับว่าความเสียหายจากเอลนีโญเนี่ยนะฮะจะมีมูลค่ากว่า 40,000 ล้านบาทเนื่องจากปริมาณน้ำที่คาดว่าจะเก็บได้น้อยกว่าปกติทำให้ความสามารถในการผลิตสินค้าเกษตรอย่างข้าวนาปรังปี 2024 ที่ต้องพึ่งพาน้ำฝนของปีนี้มีแนวโน้มลดลงด้วย ปัญหานี้สอดคล้องกับคุณวิสิตลิ้มลือชาครับรองประธานกรรมการหอการค้าไทยให้สัมภาษณ์กับ Bangkok Post ไว้นะครับว่าการขาดแคลนน้ำจะกระทบต่อผลผลิตทางการเกษตรไทยทั้งในด้านของปริมาณที่ผลิตได้และต้นทุนรวมไปถึงสินค้าที่เกี่ยวข้องกับกลุ่มปศุสัตว์ที่จะเจอต้นทุนเรื่องของอาหารสัตว์ก็มากระทบต่อเป็นทอดๆนั่นเองนะครับทำให้การปรับตัวของราคาสินค้าอาหารมาอีกแล้วครับทุกท่านครับ อาจจะหลีกเลี่ยงได้ยากครับอาจจะต้องขึ้นราคาอีกแล้วเพราะสินค้าเหล่านี้ต้องพึ่งพาวัตถุดิบจากผลิตผลทางการเกษตรสูงทั้งนี้ผลกระทบของเอลนีโญยังส่งผลต่อภาคการบริการน้ำประปาที่อาจไม่เพียงพอต่อความต้องการด้วยนั่นเองครับลองมาดูอีกหน่วยงานหนึ่งนะครับก็คือคณะกรรมการร่วมภาคเอกชน3สถาบันก็คือกกร.ทั้งธนาคารทั้งหอการค้า แล้วก็สภาอุดนะฮะออกมาบอกว่าปีนี้ภาคอุตสาหกรรมต้องจับตาความเสี่ยงจากภัยแล้งจากเอลนีโญซึ่งจะซ้ำเติมการผลิตอัตราเงินเฟ้อแล้วก็การส่งออกนะครับเขาบอกว่าประเมินว่าถ้าไม่มีการเตรียมรับมือก็จะกระทบต่อเศรษฐกิจถึง 3.6 หมื่นล้านบาทก็ใกล้ๆกับทาง SCB EIC เขาเสนอแบบนี้เขาเสนอว่าภาครัฐต้องมีการวางแผนเพื่อให้มั่นใจว่าจะมีปริมาณน้ำที่ใช้เพียงพอเพื่อการผลิตและส่งออกสินค้าสำคัญของไทยเช่นข้าวน้ำตาลน้ำมันปาล์มสับปะรดและข้าวโพดการขาดแคลนน้ำจะทำให้ไทยนั้นมีต้นทุนการเสียโอกาสที่มากและหากเป็นเช่นนั้นครับฟังดีๆครับเรื่องนี้จะกระทบกับพวกเราสินค้าอาจมีราคาสูงขึ้นประมาณ 5-10% โดยเฉลี่ยครับโอ้เอาอีกแล้วนะฮะซึ่งกระทบอันนี้ถ้าโดยตรงก็คือไทยจะสูญเสียความได้เปรียบทางการแข่งขันในภาคการส่งออกกับประเทศคู่แข่งแน่นอนแล้วก็ในระยะยาวครับกกร.ยังชี้เห็นถึงผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจที่ประเทศจะได้รับจากการลงทุนถ้าเราสามารถที่จะแก้ไขปัญหานี้ได้อย่างยั่งยืนนะครับ ถามว่าแล้วใครเป็นเจ้าภาพล่ะครับในเรื่องของน้ำแน่นอนครับประเทศไทยก็คือกรมชลประทานไปดูสั้นๆแล้วกันนะครับว่าเขาจะมีวิธีการตรงนี้อย่างไร วิธีการที่เขาทำครับในการรับมือตรงนี้ครับก็คือมีการเตรียมกักเก็บน้ำให้ได้มากที่สุดนั่นเองคือเตรียมเก็บไว้ก่อนในช่วงนี้ที่เป็นช่วงรับมือหน้าฝนอยู่พอดีเพื่อให้ทันกับที่จะเกิดเรื่องของปรากฏการณ์เอลนีโญนะครับ วิธีการของเขาก็คือจะต้องมี 6 มาตรการในการรับมือในช่วงฤดูฝนไม่ว่าจะเป็นการเก็บกักน้ำเต็มประสิทธิภาพในเขื่อนขนาดใหญ่และขนาดกลางทั้ง 470 แห่งรวมทั้งแหล่งอื่นๆไม่ว่าจะเป็นแก้มลิงต่างๆมีการคาดการณ์พื้นที่เสี่ยงนะครับแม้ปีนี้จะเกิดเอลนีโญแต่บางพื้นที่อาจจะเสี่ยงภาวะน้ำท่วมส่วนอื่นก็จะเป็นเรื่องของการรับมือกับ ตัวฤดูฝนนั่นเองแต่ว่าหลักๆที่จะเตรียมพร้อมไว้ก็จะต้องเตรียมพร้อมเรื่องของ การกักเก็บน้ำที่อาจจะเกิดภัยแล้งได้นะครับ นี่คือทั้งหมดนะครับของสิ่งที่จะเกิดขึ้น ใน 6 เดือนหลังจากนี้ ผมคิดว่าหลายท่านคงคิดเหมือนกับผมนะครับว่าเอลนีโญเราได้ยินคำนี้ตั้งแต่เด็กแต่มันรุนแรงขึ้นแล้วถ้ามันมีผลกระทบที่เกิดขึ้นมากกว่าปกติไปเรื่อยๆก็ต้องบอกว่ามันไม่ได้เกิดขึ้นจากใครเลยครับ มันเกิดขึ้นจากพวกเรา Climate change การเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศมันกระทบกับพวกเราโดยตรงแล้วมันกระทบกับเรื่องของสินค้าเกษตรมันกระทบกับการใช้ชีวิตของพวกเรา ก็คงจะต้องกลับมาคุยกันอีกสักรอบหนึ่งแล้วก็เกิดความจริงจังมากขึ้น ว่าหลังจากนี้ครับการไปสู่ Net Zero การจะเป็นสังคมที่ Low Carbon มันไม่แค่ทำให้เรานั้นอยู่รอดอย่างเดียวแต่มันจะช่วยทำให้เรานั้นอยู่ได้อย่างยั่งยืนด้วยสวัสดีครับ